อ้ายหางนี่
จัดเลยนะฮะเดี๋ยวมาใส่หัวกันได้เดี๋ยวพอแล้ว
แต่กันข่อย อ้ายกัดอีหลี
เสร็จแล้วในสวนเรา
อ่าเสร็จแล้ว
เราเสร็จแล้ว
อ่าแมนจ้ะ
เราเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะ
ผมก็เสร็จแล้วนะ โอ้แจบเพื่อเก่า
โอ้ย เมื่อยแท้พี่น้อง ย้ำแต่จะหอดเนาะ โอ้ย หิวข้าวก็หิว แห้งกับสิเบิด มีไผอยู่แถวนี้บ่ ไผมาหลงป่าหลงดงโอ้ย เป็นลม แพ้ไปทางนี้ก็มีแต่ป่า มีแต่ดง หาเห็ดอีหยังหาเห็ดเมื่อย บ่ไป อ้ายมีเถียงนาคน อ้าวมีเถียงนาคน ไปแล้วต้องไปตามเถียงนา โอ้ยนี่คือมีคนซอยพี่น้องไป ท้องนาคือเงียบแท้หิวข้าวก็หิวโอ้ย มีคนอยู่บ่จ้า ฮัลโหล โอ้ยบดแห้งจะห้องมีคนอยู่บ่จ้า ไปหาผู้ดีผู้แดนต้องพึ่งข้างหน้าเด้ โอ้ย เมื่อยกับเมื่อยอยากกินจังไหนน้อ จะกินอาหารแบบบ้านๆช่วงเนี้ยนะ เป็นฤาษีได้ดิ เมื่อย ไว้ ผู้ชายนอนอยู่พี่น้อง น้ำลายแตก ต้องไปทักทายแล้วอย่าเพิ่งเด้อ คอยงามแล้วบ่ งามแล้วอันบ่ <coughs> ผู้ชายนอนรับอยู่อย่าปากพี่น้อง ผู้บ่าว
เว้ย
คอยหลงทางอ่ะไม่อยากให้คอยกินแน่
โอ้สิมีหยังบ่เนาะบาทนี่จะกินหยังล่ะ
คอย คอยกินอย่างก็ได้แบบบ้านๆคอยบ่มีแห้งเลยโอ้คอยเป็นลมมาแหม
โอ้ย
โอ้ยอย่าพายามคอยลาย
มีแต่อาหารทั่วไปนี่แหล้วอยากกินหยังไปหาเอาเลย
อ้ายไปหาเอาเลย
หน้าข่อยบ่อึดสวนข่อยแม่น
น้าเจ้าบ่เนี่ย อ้ายไปหาซะพี่น้องไป
ไปเดี๋ยวจะพาไปไปรับการเลยเฮาสองคนไปจ้า
ไปจ้ะ ไปไปจ้ะไปจ้ะพี่น้องจ้าไปไปไปที่ไหน
ไปสิแล้ว
ไป
แล้วบอกบอกกุหลาบลาไป
ไปไป ไป
ไปเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสวนบักแตงไง
สมัครแตงอายุใส่จ้า
โอ้ยนี่แล้วไงบักแตงไงนั่นมา
อ๋อ
กินได้เต็มที่มาฮะ
อ๋อ
นี่เห็นป่ะต้นบักแตงไอ้ยาวนะครับทั้งใหญ่ทั้งยาวเก็บเบิ้ง
อ้ายบักแตง อ้ายบักแตงอ้ายคือยาวเลยอ้ายโอ้
โอ้ย
ยหน่วยแรก
เก็บมาอีกเก็บมาอีกเอาเร็ว
โอ้ โอ้ยหน่วยที่สอง
นี่หน่วยนี้แห่งใหญ่
อ้ายหน่วยที่สา
เอาลูกมา อ๋อไอ้บ่ไหวแล้วไอ้บ่ไหวแล้วพอแล้วไปเฮาไปเบิ่งห้างมดแดงบาทนี่เฮาไปหาห้างมดแดงดีกว่า
ม หางมดแดงบ่อ้ายอ้ายข้อยอยากได้มดแดงนี่แหม
อ่าไป อยู่ใส่เนาะบาทนี่
เนี่ยหาง
โอ้ แม่นวะล่ะ
อ้ายคือหางน้อยแท้
เฮ้ยมันก็บ่ใหญ่คือของไอ้เนาะ
อ้ายของอ้ายใหญ่
ลองเบิ่งนั่น
อ๋อ อันนี้มันหางน้อยเนาะ
เอา แทงแทงแห้งแห้งแทงดู
โอ้ย ขอน้องแทงได้บ่ อ๋อหาง
ไม่เนี่ย
อ๋อมดแดงกัดน้องอ๋อ ไอ้มดแดงกัดน้อง มดแดงกัดน้องมดแดงกัดน้องอ๋อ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 
เป็นอะไรเนาะเป็นไหนวะล่ะเป็นไรอะไรวะ
มดแดงกัดน้องไอ้
เป็นยังไงวะโอ้ย เอ๊ะ ประมาณจริง โอ้ เออเออ เออ โอ้ โอ้
อีหลี เนี่ย เนี่ยจะได้เบิ่งหลังสี่ละเพราะเพราะเขาว่าตั้งใจถ่ายนี่
โอ้ นี่แหละไม่น่าเลยนี่แหละ โอ้ยหมด
กูบอก มึงกัดกู อ่ะ เนี่ยเก่งกับกู
เราได้ลงป่าแล้วนะฮะ
แม่นจ้ะ
ต่อไปเราจะหา อาหารนะฮะ
ต้นไม้น่ะ
เพื่อประทังชีวิต ต่อไป
ขนมป่า
นะครับเราจะหาอะไรกินอ๋อ
อ้ายหางนี่เจ้าก็เห็น
จัดเลยนะฮะ
อยากให้นมน้องบ่ะ
น้องลงมาน้องลงมา เดี๋ยวมาใส่หัวกันจ้าเดี๋ยวพอแล้ว
เร็วเร็วเร็วมาแต่งกันไป อ้ายมาแต่งกันอีหลี
โอ้ โอ้ย ตายแล้ว
เร็ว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 
โอ้ย พังเลย
หมดยัง ยังไหน
ขอพังเลยมั้ย
หมดยัง
โอ้ไม่ไหวแล้ว
โอ้ยติดตัดต่อเด้อ
ไปนี่นี่ก็แล้ว
ตัดต่อเด้อ
นี่ดิ โอ้ไม่ไหวแล้ว หมดยัง โอเคได้แล้วได้แล้วพอสมควรแล้ว โอ้ได้ไข่พอไหม
โอ้ย
นี่ฮะเราได้ไข่ด้วย
เออ
แต่ว่ามันพังหมดแล้ว
แม่
โอ้เสียบจิ้มหายเลย
ตัวนี้มึงจื้อวะ มึงเข้าไปเลย เดินดงในดงน้อย
เขาผิดที่แล้ว
เข้าผิดที่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว พอแล้วบ่ ไปไป ไปอีกออกแกนมึงเด้อคลิปนี้
ลำบากจริงๆ เราได้ไข่มันด้วย ได้ตัวอ่อนไง นะเราได้ตัวอ่อนมันด้วยนะฮะ
ซูม
นี่ แต่มันตายหมดแล้วเราฆ่ามาแล้ว
โอ้ย เหนื่อย ต้องไปเพิ่มพลังเลยนี่
ไปเข้าไปจัดการคนดีกว่า
พอแล้วมั้งนี่
มันมดเยอะเลย
พี่น้อง หลังจากที่คอยแบบเสร็จเรียบร้อยในทงนะบนทงนะ ทงอันนี้อะทงเอียงคะ
สวน
อ่าทงสวนนะ
อืม
ยับยับยับอ่าหักกัน
เสร็จแล้วในสวนเรา
อ่าเสร็จแล้ว
อืมเราเสร็จแล้ว
อ่าแมนจ้ะ
เราเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะ
ผมก็เสร็จแล้วนะ
อ่า
อ่าเราเสร็จแล้ว
มื้อนี้เฮามากินนี่จ้ะพี่น้องจ้ะ เมี่ยงจ้ะ ปลาแดก เนี่ย
คือตอนน้อยแท้
โอ้ย
เอาตอนใหญ่ๆเนี่ยเป็นหยัง นี่
เอออย่าปลาแดงเสือ
อ่า
มีคนขอมาบอก ให้เจ๊รอกกินปลาแดกนะจ๊ะเอาสิพี่น้องเออเอียง แมง แมงตำข่อย
อ่า
บักพริก
นี่กล้องเขาเหมือนใกล้ๆโลดนี่แซ่บนะครับ
แมน
อืมนี่เขาเหมือนใกล้โลดอ่าเมนูเรานะครับมีอะไรบ้าง
มาเบิ่งไก่ บักพริกค่ะพี่น้องค่ะ ตะไคร้ อ้าวตะไคร้ บักกล้วยแต่พี่น้องค่ะ บักกล้วยบักยังวะ
มะขาม
บักขาม
อืม
ใส่บักส้ม
แล้วก็หางมดแดงนี่เขาไปหามาบางหัน
เออให้ แมนจ้ะพี่น้อง
แมน นี่แหละเขาไปหาบางหันนี่ละ อ่า
อืม
เอามานี่ทีเด็ดทีเด็ด โอ้คือไปแต่อมเสียบแต่ว่า
อืม อมแสบเลยเจ้าจ๋า
เออ ท่านอมเสียบไปมาอมให้เด้อ
เนื้อ เอ้ยแรงสื่ออีกแล้ว
อือหื
อืมละแตกอืม
อ
เบิ่งพี่น้องค่ะ อ่ะ อืม
ว้าว
มันเลือดอีหลี ซอยอย่างเนี้ย อืม
กินกับเป็นผัก
อืม เจ้าเบิง
แซ่บอยู่บ่
แบบ
แน่ข่อยบอกแล้วมาหาข่อยบ่มีผิดหวัง
เจ้าเก่งคอยเบิง เจ้าเก่งคอยเบิงแน่
ฮะ
เจ้าเก่งคอยเบิงแน่
มันสิแซ่บคือแบบนี้อยู่บ่ล่ะ
อืม
มาฮะดูนี่
ช่วยนะ
อ่าดูนี่ ปลาแดกอันนี้ ผักพริก ใส่ตะไคร้พร้อม มาใส่มดแดง กินบาดนี่
โอ้แซ่บคือเก่า
แซ่บเคยเปลี่ยนแปลง
อร่อยไม่เคยเปลี่ยนแปลง แต่ว่าหมดจากกันหลาย
อยู่ตรงไหนตรงไหนคือเก่าพี่น้องเห็นว่าสวนบ่ สวน แซ่บ
อืมแซ่บ
อยากกินหำบ่ค่ะ ค่อยขอแนะนำการกินหำค่ะพี่น้องคะ เนี่ย อ๋อ โอ้ย
กินแล้วบ่
โอ้ย
เอาคนละหำตัว
คนละหำ
โอ้ยหรือว่าหำ
นี่หำบักมี่พี่น้อง นี่ หำบักมี่นะคะ แม่ บักกล้วยหำบักกล้วยบ่ หำบักกล้วยหำบักมี่พี่น้องคะ
แซ่บเพื่อเก่า
อืม
เอาเมียงคำใหญ่ๆเบิ้งบานนี่ คำนี้แซ่บเลย
อี อี อ๋อ โอ้ ปลาแดกเคยกินไม่ได้ ค่อยขอลองซิมค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยตัวใหญ่โพดกินไม่ได้อะ เออ เออ พี่น้อง หมดสม หมดสมจ้า เจ๊ไปหามาแล้วบางเว้นเนี่ย โอ้ยกินโอ้ยกระปาก เดี๋ยวเด้อ บักกล้วยแม่นบักกล้วย
อ่ากล้วย
อืม ไม่อยากว่าอะไรอย่าห้างจ้าเอาซัดไปจ้า อืม อืม เผ็ดเผ็ดน้อง อืม
แซ่บคือเก่า
อืม
อ๋ออ๋อเล่นไปเลยนะ
ไปไม่ได้
ไม่เห็นเตาโลกนั้นไหม
อย่าง
เห็นเตาโลกนั้นไหมล่ะ
พี่น้อง เก็บจากสวนดูสวนจ้า นะคะ โอ๊ยไม่ได้กัดข่อยโอ๊ยไม่ได้กัดข่อยโอ๊ยโอ๊ยไม่ได้สื่อ พักในมาจ้ะ
อะไรล่ะแซ่บอยู่บ่
แซ่บอ่ะ อืม สีปลาแดกใส่ ปลาแดก อืม ละมุนนีมากจ้ะ ตรงนี้เนี่ยเลย บักขาม
อ่าหมดกัดคอละบาด
เลยอะ งั้นฝากกดตามกด subscribe นะคะกดถูกใจสำหรับ
เจ๊รอกคลองหลวงนะ
อ้ายเก่ง นะคะทับเจรอกคลองหลวงด้วยจ้าสำหรับวันนี้ขอคำว่าสวัสดีค่ะ กบหลายแพะ ไปเลยขนม
เชิญเชิญเชิญมามันเสียงดนตรีสั่นดังอึกระทึกทุกมุม สายสุดสุดโจ๊ะจะจะนะสาวหนุ่มมาตุ้มมารุม